สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนรดาลอยลวิโรจน์อยู่ชั้นป .6/2 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชนาพรพิสุพรรณอยู่ป .6/2 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชยดาสุวรรณทองอยู่ชั้นป .6/2 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธรรมรัตน์สินเทามาจากห้องป .6/2 ค่ะ
ชื่อนวัตกรรมของเราคือ
โคมไฟ
พิศดาร
อุปกรณ์นะคะก็จะมีโฟมฟิวเจอร์บอร์ดไม้ไอติมอุปกรณ์กระติกกาว แล้วก็กระดาษไวท์บอร์ดค่ะ
รู้ทางคณิตศาสตร์ก็คือการหาพื้นที่แล้วก็การหาเส้นรอบรูปค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นคือ 1. วางแผนผิดพลาด คือฟิวเจอร์บอร์ดไม่เท่ากัน
2. ทำผิดรูปแบบที่วางแผนไว้
เย้
I like ตะแนวตะแนว
อีแล้ว
เย้